สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่น่ารักที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง we พารวยนะครับ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นสูตรหลักสิบล่างห้าตัวเลขนะครับประจำงวดวันที่ สิบหก ทับห้าทับหกแปด ลงครั้งที่สามใน YouTube ช่อง we พารวยนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับตัวเลขในงวดที่ผ่านมาก็ เข้าไปที่หลักสิบล่างใน หลักศูนย์นะครับ ก็ออกศูนย์หกก็มาตามผลคำนวณนะครับ สำหรับช่อง YouTube we พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ครับช่วงนี้ก็เป็นการบรรยายในช่วงเช้านะครับก็จะมีเสียง วัวร้องหรือว่าเสียงอะไรมากมายที่ชาวบ้าน นำวัวควายไปจูงไปกินหญ้านะครับ ส่วนเราก็มาบรรยาย บรรตาบรรปู่บรรย่าให้ท่านผู้ชมได้รับชม ในสูตรนะครับ สำหรับสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็ รวบรวมนำมาให้ดูนะครับว่า ออกอะไรไปบ้างนะครับซึ่ง ตัวเลขก็ รู้สึกว่าจะมาเลข เบิ้ลเลขหาม นะครับในช่วงนี้ สำหรับวันที่ สิบหกทับห้าทับหกแปด ก็รอผลออกนะครับว่าตัวเลขจะออกไปในทิศทางใดนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ ก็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 ได้ลอตเตอรี่หลายใบอยู่นะครับ ก็วันที่ สิบหก วัน สิบหก พฤษภาคม หกแปด ก็รอผลออกนะครับ สำหรับสูตรหลักสิบล่างห้าตัวเลขก็จะทำ คลิปวิดีโอย้อน เยอะๆนะครับ ให้ดูสถิตินะครับก็ไม่ได้ลบ ไฟล์วิดีโอเก่านะครับก็ ลบเพียงแค่เสียง บรรยายออกไปแล้วก็มา บันทึกบรรยายใหม่แล้วก็มาพิมพ์สูตรตัวเลขในงวดล่าสุดนะครับ เพิ่มเติม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการบรรยายในสูตร สูตรนี้ก็จะใช้ หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งสองครั้งแล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับ ได้ผลลัพธ์รายเลขที่อยู่ด้านหลังก็เอาตัวเลขนั้นนะครับแล้วก็มาบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกสาม ก็จะเป็นสูตรหลักสิบล่างห้าตัวเลขนะครับ ตรงนี้ทำได้สอง สาม สี่ ห้า แปดก็เข้าหลักสิบล่าง ก็คือเลขห้านะครับ ก็เป็นศูนย์บวกศูนย์บวกสองก็เท่ากับสองนะครับ จากนั้นก็บวกหนึ่งก็เป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปดนะครับ ก็เข้าไปที่เลขห้าในตำแหน่งที่สี่ตามวงกลมสีแดงที่ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้นะครับ ก็มาบรรยายเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ ส่วนสูตรตัวเลขจะเดินไปได้ยาวแค่ไหนก็รอลุ้นผลไปพร้อม กันนะครับตัวเลขก็ เป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขมี ที่มาที่ไป และสูตรที่ชัดเจน ว่านำตรงไหนมาบวกท่านผู้ชมก็สามารถเช็คสูตรย้อนหลังได้ ตามนี้ ซึ่งช่องของเราก็จะ ใช้รางวัลที่หนึ่งหรือว่าสองตัวล่างนะครับในการนำมาคิดคำนวณเพราะว่าจะไม่เอา ตัวเลขเลขหน้าเลขหลังเลขท้ายเลขอะไรที่ไม่สามารถตรวจเช็คได้นะครับเพราะว่าบางคนก็ ไม่ได้มีเรียงเบอร์หรือว่าซื้อเรียงเบอร์มาตรวจมาเช็คได้นะครับ ก็อาจจะมีการสวมรอยว่าเข้าทุกงวดแบบนั้นนะครับเป็นการเรียกยอดวิว เหมือนช่องอื่นๆนะครับ ก็อาจจะทำให้ตัวเลข ไม่เป็นความจริงนะครับ หรือว่าจริงเพียงแค่งวดสองงวดนะครับ ก็ แล้วแต่มุมมองของทุกคนที่จะไปติดตามนะครับ ตรงนี้ก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับหลักหมื่นสองครั้งบวกสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับก็เป็นห้าบวกห้าบวกห้าเท่ากับสิบห้าลงท้ายห้าก็เลขห้านะครับ ก็บวกเพิ่มเป็น ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดลงท้ายหนึ่งเลขหนึ่งนะครับ สิบล่างห้าเลขทำได้ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งนะครับก็เข้าไปที่ สิบล่างห้าเลขก็เข้าไปที่ตำแหน่งแรกนะครับเลขห้า ส่วนตำแหน่งอื่นๆก็สามารถไปเข้าสิบบนได้นะครับเลขเจ็ด ก็สาม เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ก็มาเข้าเลขห้า สิบล่าง ต่อไปก็นำแปด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ที่ออกไปแล้วนำมาตั้งเพื่อหาตัวเลขสิบล่างในงวดถัดไปนะครับก็จะเป็นการ เอาตัวเลขในงวดก่อนมาคิดคำนวณเพื่อหาตัวเลขในงวดถัดไปนะครับก็ประมาณนี้ ก็ใช้ตำแหน่งเดิมหลักหมื่นสองครั้งบวกสิบล่างหนึ่งครั้ง ก็เป็นสี่บวกสี่บวกห้าผลรวมเท่ากับสิบสามลงท้ายสามก็เลขสาม จากนั้นสามบวกหนึ่งก็เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามก็เป็นเก้า หลักสิบล่างห้าเลขทำได้สาม สี่ ห้า หก เก้า ก็ เข้าสิบบนอีกแล้วนะครับเลขเก้า แล้วก็ มาครบสองตัวบนล่างนะครับเก้า สี่แล้วก็ห้า สี่นะครับ ก็พิจารณาเอานะครับท่านผู้ชมจะไปวินตัวเลขวินตัวเลขก็คือการจับเป็นคู่ชุดทั้งหมดในห้าตัวเลขนี้นะครับ ซึ่งในบางครั้งก็มาครบล่างนะครับหรือว่ามาครบบนก็แล้วแต่ผมก็จะบรรยายบอกทุกครั้งนะครับ ซึ่งบางท่านก็นำไปใช้ก็ถูกรางวัล เลขท้ายสองตัวศูนย์หกในงวดที่ผ่านมาก็น่าจะได้พอได้อยู่นะครับ ก็สามารถไปขึ้นในตำแหน่งอื่นๆนะครับก็ให้สังเกตเอานะครับผมก็ทำเป็นสูตรตัวเลขออกมาแล้ว ส่วนท่านผู้ชมจะนำไปต่อยอดหรือว่าไปเพิ่มไปลดอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไปปรับปรุงนะครับ ตรงไหนที่ ช่องว่างที่ผมไม่ได้ทำนะครับ ความถี่ความห่างของวรรคไฟตัวเลขนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลักหมื่นสองครั้งก็คือหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกสิบล่างก็คือห้าก็เป็นหนึ่งบวกหนึ่งบวกห้าเท่ากับเจ็ดนะครับจากนั้นก็เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบลงท้ายศูนย์เลขศูนย์ ศูนย์บวกสามก็เป็นสามนะครับก็สิบล่างทำได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สามก็เข้าสิบล่างในเลขสาม ตำแหน่งที่ห้าตำแหน่งสุดท้ายนะครับก็กำหนดไว้ห้าตัวเลข ถ้าเอาสิบตัวเลขก็คงเข้าทุกงวดนะครับ <laughs> ก็ เอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับเดี๋ยวจะว่าเลขเยอะอีกนะครับ ส่วนเยอะไม่เยอะแล้วก็แล้วแต่ท่านผู้ชมก็ขอให้มาก่อนแล้ว ท่านผู้ชมจากตัดให้เหลือตัวเดียวสองตัวท่านผู้ชมก็ตัดออกเอาเองนะครับมีห้าตัวเลข ท่านผู้ชมก็คัดทิ้งไปอีกสามตัวเลขก็แล้วแต่นะครับก็คัดให้ดีๆก็แล้วกันนะครับ <laughs> คัดไม่ดีก็ไม่ถูกนะครับ ตรงนี้นะครับก็หลักหมื่นสองครั้งบวกสิบล่างนะครับก็เป็นห้าบวกห้าบวกสามเท่ากับสิบสามลงท้ายสามเลขสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้านะครับ ก็เข้าสิบล่างตำแหน่งแรกนะครับ ก็มีสาม สี่ ห้า หก เก้าประกบคู่ก็ตำแหน่งหนึ่งและสี่ก็มาบ่อยนะครับสาม หก หก สามนะครับ ก็สังเกตเอานะครับ วินตัวเลขก็เป็นสาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เก้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า เก้า หก เก้า นะครับ ก็คือการ วินวินตัวเลขไม่ใช่วินวินวิงเวียนนะครับ วินวินภาษาอีสานก็คือ วิงเวียนนะครับวิงเวียนศีรษะ <laughs> หรือว่าวินภาษาอังกฤษก็เป็นชนะนะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งและก็สี่ก็คือสาม หก หก สาม ก็ไปสังเกตตำแหน่งที่ออกแปด ห้าก็ตำแหน่งเดิมนะครับ ดีไม่ออกศูนย์ สามตำแหน่งเดิมสามครั้งติดนะครับ ก็สูตรนี้น่าจะผมก็น่าจะบอกว่าศูนย์ สาม สาม ศูนย์นะครับพูดในงวดที่ผ่านมา ตัวเลขก็ไปออกศูนย์ หก หก ศูนย์นะครับ ก็คือมาครบ สองตัวล่างด้วยนะครับ ก็ ปิดเป็นความลับไว้นะครับผมก็พูดไปอย่างนั้นนะครับก็ไม่ได้ทำสูตร <coughs> ส่วนใครที่เข้ามา <coughs> รับชมรับฟังเสียงก็ สามารถ นำไปใช้ได้นะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็เสียงอะไรก็ติดคอนะครับ ถ้าไอแล้วก็สามารถพูดต่อยาวๆได้นะครับตรงนี้ หกบวกหกบวกสามเท่ากับสิบห้านะครับก็ลงท้ายห้าเลขห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดลงท้ายหนึ่งเลขหนึ่งนะครับ สิบล่างห้าเลขทำได้ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งก็ออกสอง สอง เจ็ด แปด ห้าในงวดถัดมาก็เข้าสิบล่างก็คือเลขแปดนะครับ ตำแหน่งแรกก็คือห้าตำแหน่งที่สี่ก็คือแปดก็เป็นห้า แปด แปด ห้านะครับก็มาครบสองตัวล่างนะครับ ในบางครั้งก็ไปเข้าบนนะครับ ตรงนี้ไม่มีสอง เจ็ดก็เลยไม่เข้าสองตัวบนล่างนะครับก็เข้าเพียง สองตัวล่างก็คือแปด ห้า ห้า แปดนะครับ ซึ่งก็เป็นสูตรที่สามารถมาครบได้นะครับก็แล้วแต่ จะเป็นสูตรดังหรือไม่นะครับถ้ายังไม่ดังก็สามารถตัวเลขก็จะเดินได้ต่อไปยาวๆนะครับก็มุบมิบมุบมิบเอานะครับตัวนี้ <laughs> ก่อนที่ตัวเลขจะหลุดก็ พิจารณาเอานะครับตรงนี้ก็ตำแหน่งที่หนึ่งและสี่ก็คือศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ผลปรากฏว่ามาออกตำแหน่งที่หนึ่งและก็ที่ห้าก็คือศูนย์ หก หก ศูนย์นะครับ ท่านผู้ชมก็น่าจะพอได้นะครับก็คือมาครบสองตัวล่างนั่นเองนะครับ ก็เป็นหกบวกหกบวกแปดเท่ากับยี่สิบนะครับลงท้ายศูนย์เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสามเท่ากับหกนะครับ สิบล่างห้าตัวเลขทำได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หกวินตัวเลขก็เป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม หก หกนะครับถ้ามาเบิ้ล ถ้าจับคู่ปกติก็เป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หกนะครับก็เข้าศูนย์ หก หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก สอง สาม สอง หก สาม หกนะครับ ผลปรากฏว่าออกสอง หนึ่ง สาม สาม แปด แปด ศูนย์ หกนะครับหนึ่งวันที่ผ่านมาก็เข้าไปที่สิบล่างคือเลขศูนย์ ส่วนสองตัวล่างก็มาครบนะครับศูนย์ หก หก ศูนย์ ก็ได้สามสิบใบนะครับ lottery ในงวดที่ผ่านมา <laughs> ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไปใช้นะครับ ส่วนผมก็ขอถูกคนเดียวไว้ก่อนนะครับ <coughs> โอ้ย ไม่มีเงินไปซื้อบัตรหาปลา <laughs> เหมือนกับท่านผู้ชมที่แซวหรือว่าพูด ประชดมาแซะอะไรก็แล้วแต่ก็เรื่องของเขานะครับเขาพูดว่า ผมไปถ่ายทำคลิปวิดีโอว่าลงแหจับปลา เขาก็พิมพ์มาบอกว่า พวก หาปูหาปลานี้คงเล่นเลขหมดแล้วไม่มีเงิน ซื้อเลขก็ไปหาปูหาปลากินนะครับ เขาบอกอย่างนั้นนะครับ <laughs> โอ้ มาพูดมาแซะเหมือนกับมาดูถูกนะครับ ก็แล้วแต่จะคิดจะพูดไปนะครับ ส่วนผม ก็ ขอรวยแบบเงียบๆนะครับ <laughs> คนหาปูหาปลาใช่ว่าเขาจะไม่มีเงินนะครับ ในการไปจับปูจับปลาเขาก็ ต้องมีค่าบัตรนะครับ บางที่ก็บัตรละพันก็ บัตรพันสองพันก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบ ตรงนี้ก็ทำได้สอง สาม สี่ ห้า แปดนะครับ หลักสิบล่าง พูดออกนอกเรื่องนะครับ ก็ตามนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคย สวัสดีครับ ส่วนตัวชอบสองห้านะครับ